วันอาสาฬหบูชา ซึ่งปีนี้ตรงกับวันที่ 1 สิงหาคม 2566 ความสำคัญและกิจกรรมที่เกี่ยวเนื่องกับวันอาสาฬหบูชานี้ วันอาสาฬหบูชาในปี 2566 ในปีนี้ ตรงกับวันอังคารที่ 1 สิงหาคม ตรงกับวันขึ้น 15 ค่ำเดือน 8 ตามจันทรคติ ถือว่าเป็นวันสำคัญทางพระพุทธศาสนา ที่พระพุทธเจ้าได้แสดงธัมมจักรกัปปวัตตนสูตร หลังจากที่พระองค์ได้ตรัสรู้แล้ว แก่ปัญจวัคคีย์ทั้งห้า คืออัญญาโกณฑัญญะวัปปะภัททิยะมหานามะ และอัสสชิ ทั้งห้า ณ มฤคทายวันเมืองพาราณสี ที่ประเทศอินเดีย ในปี 2566 นี้ ก็ให้เป็นวันสำคัญสำหรับชาวพุทธศาสนิกชนของพวกเราทุกคนถือเป็นกิจกรรมของพุทธมามกะ ประวัติวันอาสาฬหบูชานี้มีความเป็นมาอย่างไร หลังจากพระพุทธเจ้าได้ตรัสรู้ในวันขึ้น 15 ค่ำเดือน 6 หรือวันวิสาขบูชา ปัญจวัคคีย์ทั้งห้าได้ฟังปฐมเทศนาของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า และได้บรรลุดวงตาเห็นธรรมเป็นพระอริยบุคคลตามระดับโสดาบันเป็นต้นมา และจึงได้รับการอุปสมบทจากพระพุทธเจ้า นับได้ว่าวันอาสาฬหบูชานี้ เป็นวันแรกที่พระภิกษุได้เกิดขึ้นในพระพุทธศาสนา ในประเทศไทย เริ่มมีพิธีกรรมในวันอาสาฬหบูชานี้เป็นครั้งแรกในปี 2501 ตามประกาศของสังฆมนตรีที่ได้กำหนดให้วันอาสาฬหบูชาเป็นวันสำคัญทางพระพุทธศาสนา แล้วก็มีกิจกรรมอย่างเป็นทางการ โดยเริ่มจากกิจกรรมทางศาสนา ความสำคัญของวันอาสาฬหบูชานี้ มีความหมายและความสำคัญหลายอย่าง ข้อที่หนึ่งก็คือพระพุทธเจ้าแสดงธรรมจากการตรัสรู้ครั้งแรกเรียกว่าธัมมจักรกัปปวัตตนสูตร 2 ปัญจวัคคีย์ทั้งห้าก็ได้ขอบวชศึกษาตามพระธรรมวินัยจึงมีการเกิดขึ้นการบรรพชาอุปสมบท ด้วยเอหิภิกขุอุปสัมปทาหรือการถึงพร้อมด้วยความเป็นเอหิภิกษุ โดยการตรัสของพระพุทธเจ้า 3 เป็นวันแรกที่พระพุทธเจ้าประกาศศาสนาพุทธ 4 ถือว่าเป็นวันที่พระรัตนตรัย ครบองค์หรือพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ เกิดขึ้นในโลก สำหรับธัมมจักรกัปปวัตตนสูตรนี้มีความสำคัญเป็นหลักธรรมที่สำคัญ อย่างยิ่งยวดสำหรับพุทธมามกะหรือผู้ปฏิบัติธรรม ผู้ต้องการอริยมรรคอริยผลให้เกิดขึ้นในใจตน ธัมมจักรกัปปวัตตนสูตรนี้สรุปความแล้วมีอริยสัจสี่ คือทุกข์สมุทัยนิโรธมรรค ทุกข์คือปัญหาที่ทำให้ไม่สบายกายไม่สบายใจ 2 สมุทัย คือเหตุที่ทำให้เกิดทุกข์ 3 นิโรธคือการดับทุกข์ 4 คือมรรค มรรคคือกระบวนการแก้ปัญหา แก้ปัญหามรรคแก้ปัญหาอย่างไรนั้น แก้ปัญหาตามอริยมรรคอัฏฐัง คิกมรรค อันได้แก่ สัมมาทิฏฐิคือเห็นชอบ คือ รู้เข้าใจถูกต้องเห็นตามความเป็นจริง 2 สัมมาสังกัปปะความดำริชอบคือคิดสุจริตตั้งใจทำในสิ่งที่ดีงาม 3 สัมมาวาจา เจรจาชอบคือกล่าวคำสุจริต 4 สัมมากัมมันตา กระทำชอบ คือทำการที่สุจริต 5 สัมมาอาชีวะประกอบอาชีพชอบคือการประกอบสัมมาชีพหรืออาชีพสุจริตนั่นเอง ข้อที่ 6 สัมมาวายามะ พยายามชอบ คือเพียรละบำเพ็ญดี สัมมาสติระลึกชอบคือการทำด้วยจิตสำนึกเสมอ ไม่เผลอพลาด มีสติความระลึกรู้ระลึกชอบอยู่ในชั่วขณะจิตนั่นแล และประการสำคัญ สัมมาสมาธิคือการตั้งจิตมั่นชอบ คือคุมจิตให้แน่วแน่มั่นคงไม่ฟุ้งซ่าน ให้รู้ทุกขณะ ที่ เราได้ทำสิ่งใดๆก็ตาม สำหรับชาวพุทธกิจกรรมในวันอาสาฬหบูชานี้ ก็จะมีอยู่สองส่วน ส่วนหนึ่งก็คือของพระอริยสงฆ์เจ้า ส่วนที่สองก็คือของพุทธมามกะหรือพุทธศาสนิกชน ส่วนของพระอริยสงฆ์ ก็จะมีการแสดงธรรม ตามที่พระพุทธเจ้าได้ตรัสและสั่งสอนปัญจวัคคีย์ สำหรับชาวพุทธ พุทธมามกะ ก็จะมีการทำบุญตักบาตรในช่วงเช้า รับศีล แล้วก็ปฏิบัติในศีลห้าอย่างเคร่งครัดในวันนี้เพื่อถวายเป็นพุทธบูชา ธรรมบูชา สังฆบูชาเพื่อความเป็นสิริมงคลแก่ครอบครัวของตน 3. การถวายสังฆทานหรือการให้ทาน นี่ถือว่าเป็นการ สำคัญอีกข้อหนึ่ง ข้อที่ 4 คือการฟังธรรมเทศนาจากพระอริยสงฆ์เจ้าที่วัดใกล้บ้านหรือตามสะดวกตามฐานานุรูปของตัวเอง และข้อ 5 ในช่วงเย็นก็มีการเวียนเทียนรอบพระอุโบสถในเวลาเย็น การเวียนเทียนนี้ก็ถือว่าเป็นการสำคัญอีกอย่างหนึ่ง ให้คิดว่าเราไปเวียนรอบปูชนียสถานเพื่อเป็นการเคารพ โดยการเวียนขวา3รอบเรียกว่าเวียนประทักษิณาวัตร ซึ่งเป็นอิทธิพลที่รับมาจากอินเดียโดยตรง เพื่อแสดงความเคารพบูชาพระรัตนตรัยเจ้า นี่คือหลักของชาวพุทธที่สำคัญในวันอาสาฬหบูชา ในเช้าของวันอังคารที่ 1 สิงหาคม 2566 นี้ ขอให้บรรดาชาวพุทธทั้งหลาย จงตั้งมั่นในคุณงามความดีของตน ประกอบกิจของตนด้วยความสุจริต ประกอบกิจของตนด้วยการระลึกรู้ ด้วยการระลึกในสิ่งที่ตัวเองเพียรมาในทางที่ชอบประกอบด้วยธรรม รู้ข่มจิตข่มใจในสิ่งที่เป็นทุจริตหรืออกุศลกรรมทั้งปวง วันนี้ขอคุณงามความดีและ พระคุณด้วยอานุภาพของพระพุทธเจ้าพระธรรมเจ้าพระสงฆ์เจ้าขอให้ท่านทุกท่านทุกคน ตลอดทั้งครอบครัว จงมีความสุขสถาพร มีความราบรื่นเย็นสบาย กิจการการงานให้รุ่งโรจน์รุ่งเรือง ตามฐานานุรูปของตนเอง ให้มีโชคให้มีวาสนาบารมีในการที่จะได้มนุษย์สมบัติอย่างครบถ้วน เพื่อเป็นการจรรโลงพระพุทธศาสนา ในการที่จะเกื้อกูล ในการที่จะทนุบำรุงพระพุทธศาสนาไปด้วยกัน วันนี้เช้านี้ขอความสวัสดีทุกท่าน สวัสดีครับ